สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ครับพบกับผมเรียวชิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับในครับ SET Index นะครับปรับลดลง สิบจุดศูนย์สาม จุดครับลบไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดครับมูลค่าการซื้อขายนะครับ สองจุดเก้าสาม หมื่นล้านบาทโดยหุ้นจำนวนปรับขึ้นครับมี หนึ่งร้อยสี่สิบหก บริษัทหุ้นที่ปรับลงมี สามร้อยหก บริษัทครับไปปรับลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศจากแรงขายหุ้นกลุ่ม Tech กลัวฟองสบู่ตลาด เอ ไอ นะครับนักลงทุนเนี่ยขายลดความเสี่ยงก่อน Nvidia ประกาศงบ คิว สาม สองพันยี่สิบหก ในวันพรุ่งนี้ครับ Sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับคือกลุ่ม Elec ครับ Delta HANA KCE กลุ่มค้าปลีก CPAXT HomePro CRC กลุ่มโรงกลั่นและปิโตร ปตท จี ซี ไทยออยล์ SPRC และกลุ่มโรงพยาบาล BCH CHG BDMS ส่วนหุ้นที่ปรับขึ้นครับคือกลุ่มนิคมครับ AMATA WHA กลุ่มธนาคาร KBank KTB และก็ Advance ครับอันนี้เป็นหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับตัวแรกครับ ITEL นะครับบวกไป สิบสองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดยดักเก็งกำไรก่อนประชุมผู้ถือหุ้นเพื่ออนุมัติการเพิ่มทุน พี พี ในวันพุธหน้า ITEL นะครับอนุมัติให้ออกและจัดสรรหุ้นสามัญเพิ่มทุน หกร้อยยี่สิบแปด ล้านหุ้นนะครับมูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ ศูนย์จุดห้า บาท เสนอขายให้แก่ เอส อี เอ เอ็กซ์ Asia ราคาหุ้นละ หนึ่งจุดหกหนึ่ง บาท รวมเป็นมูลค่าทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันสิบเอ็ดล้านแปดหมื่น บาทนะครับ ราคา พี พี สูงกว่าราคาในกระดาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์ของเรานะครับมองบวกกับดีลนี้โดย เอส อี เอ เอ็กซ์ Asia เป็นผู้ให้บริการโครงข่ายนะครับไฟเบอร์ออปติกช่วยหนุน ITEL ในส่วนที่อ่อนแอคือธุรกิจการเชื่อมต่อระหว่างประเทศครับหาก ITEL สามารถสร้างรายได้ในธุรกิจนี้ได้ใกล้เคียงกับ เอส วาย เอ็ม ซี ที่ หกร้อย ล้านบาทจะช่วยเพิ่มกำไรสุทธิให้กับ เอ ที พี เอส ในปี หกเก้า ได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าผลจาก Share Dilution ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แนะนำซื้อที่เป้าหมาย สองจุดศูนย์สี่ บาทครับต่อมาครับ Advance ครับบวกไป ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ครับโดยนักวิเคราะห์ของเราประเมินปัจจัยหนุนราคาหุ้นคือหนึ่งครับคาดหวังครม.อนุมัติมาตรการคนละครึ่งเร็วสุดในวันนี้หรือช้าสุด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หนุนรายได้และกำไร True และกับ Advance นะครับสองครับเป็นหุ้น Defensive นะครับปันผลดีต่อเนื่องจากกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นซึ่งเหมาะสำหรับพักเงินนะครับในภาวะตลาดผันผวนและสามครับทิศทางกำไรอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นจากการแข่งขันในธุรกิจที่ลดลงประหยัดต้นทุนและค่าใช้จ่ายคงคำแนะนำซื้อ Advance ที่เป้าหมาย สามร้อยหกสิบ บาทและ True สิบแปดจุดสอง บาทครับต่อมาครับ จี พี เอส ซี ครับบวกไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดยปรับขึ้นรับข่าว จี พี เอส ซี จับมือกับ จี ซี แอล นะครับร่วมกันศึกษาพัฒนา Data Center และพลังงานสะอาดตามยุทธศาสตร์ Data Power X Smart Power ดึงเทคโนโลยี เอ ไอ เสริมศักยภาพการแข่งขันธุรกิจวางกลยุทธ์เจาะตลาดไทยและต่างประเทศเรามองบวกการเปิดตัวเข้าสู่ธุรกิจ Data Center และก็ เอ ไอ นะครับจะเปิด Upside ความน่าสนใจให้หุ้น จี พี เอส ซี มากขึ้นเนื่องจาก Gulf และ บี กริม เนี่ยมีธุรกิจ Data Center แล้วครับ จี พี เอส ซี เนี่ยไม่มีครับสุดท้ายครับอมตะบวกไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ดับเบิลยู เอช เอ บวกไป หนึ่งจุดส สองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Snowflake นะครับบริษัทเทครายใหญ่ของสหรัฐประกาศเปิดตัวในไทย ยกระดับเป็นศูนย์กลาง Infra Tech ดึงดูดการลงทุน Data Center และเพิ่มปริมาณในการใช้โครงข่ายระยะกลางยาว คาดส่งผลบวกโดยตรงกับห่วงโซ่อุปทานของกลุ่มธุรกิจ Data Center และ เอ ไอ ครับ โดยกลุ่มแรกที่จะได้ประโยชน์คือกลุ่มนิคม จากการขยายที่ดินสร้าง Data Center ครับ สุดท้ายครับเก่งหลังเกมสุดเวนเซก็จบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ